เช้าด้วยการ
สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ vlog ครับ ซึ่งวันนี้เราไม่ได้อยู่ ที สี่ Series นะ แต่วันนี้ครับเราจะเป็น vlog สำคัญอันหนึ่งของเด็กปี สี่ เหมือนกันก็คือ vlog ในการถ่ายรูปจบครับ เพราะว่าเด็กปี สี่ หลายๆ คนเนี่ยพอขึ้นปีสี่เนี่ยเราจะต้องทำการสิ่งที่เรียกว่าทำการขึ้นทะเบียนจบครับ เพราะฉะนั้นเราต้องใส่ชุดครุยถ่ายรูปคล้ายๆกับรูปที่ติดบัตรปีหนึ่งแต่ครั้งนี้มันจะเป็นรูปที่เราใส่ชุดครุยในปี สี่ ครับ ซึ่งในร้านที่เราหาค่อนข้างหายากเลยเพราะว่าเราไปหาในเลวันเอทนะเราอะตั้งโจทย์กับตัวเองในตอนนั้นว่าเราขอร้านที่ หนึ่ง แต่งหน้าให้ทีผู้ชายแต่งหน้าไม่เป็นอย่างที่ สอง คือ ขอที่มันถ่ายแล้วสวยก็ไปดูรีวิวเลยปั่นดูเลย ก็มี สอง ร้านครับ ก็คือมี Cyber Cyber City ที่สยาม แล้วก็ในเรื่องของ Photo City ของตัวลาดพร้าวครับ แล้วก็ไปจบที่ว่าที่ Photo City ครับ เพราะอะไรนะหนึ่งเลยเขาแต่งหน้าให้อย่างที่ สอง ก็คือมีชุดครุยให้ฮะแล้วก็เลยไปเลยแล้วเราไปกับอีก สอง คนก็คือเนเน่กับคิงนั่นเอง ร้านอยู่ตรงข้ามกับเซ็นทรัลลาดพร้าวเลยแค่ขึ้นไปปุ๊บไปเจอร้านข้างล่างบอกว่ามาถ่ายรูปเขาจะชี้ขึ้นบันไดไปชั้นสองครับร้านเนี่ยเปิดประมาณ สิบ สิบเอ็ดโมงครับเราก็ได้คิวแรกๆเลยไปถึงปุ๊บเขาก็โอเคถามไปทำอะไร แค่พูดคำว่าขึ้นทะเบียนจบหรือว่าถ่ายรูปจบพี่เขาจะรู้ทันทีเลยเขาว่าต้องพื้นหลังสีน้ำเงินต้องใส่อะไรอะไรอย่างนี้เขาก็จะให้เราไปแต่งตัวครับ ซึ่งแนะนำกับนิสิตชายนะให้เอาเสื้อเชิ้ตสีขาวแขนยาวไปเอง เพื่อให้เขาตัดต่อได้ง่ายขึ้นครับ หรือถ้าไม่มีเขาก็จะมีให้เลือกครับ แต่งตัวเสร็จแล้วเนี่ยเขาจะพาเราไปแต่งหน้าครับ ซึ่งไวมากๆ พี่เขาโปรมากแบบ เสร็จเลยแป๊บเดียว เพราะฉะนั้นหลังจากนั้นเขาก็จะให้เราใส่ชุดครุยครับ ซึ่งเป็นครั้งแรกที่เราได้ feeling แบบใส่ชุดครุยอะแบบเฮ้ยปกติเราจะเห็นแต่แบบพี่ๆแบบปีสี่ใส่อะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราตั้งแต่เด็กปีหนึ่งปีสองปีสามเราเห็นชุดนี้มาตลอดจนวันหนึ่งเขามาสวมให้เรามันรู้สึกแบบ feel นางงามรับมงอะ
มันก็ไม่เห็นเท้าดิมึง
นี่มันต้องเป็นสำคัญ
ดูเตี้ยปะ มึงมึงทำไมของมึงถึงเข่าทำไมของกูอยู่ มึงทำไมของมึงอยู่เข่าทำไมของกูอยู่อย่างนี้
ประสบการณ์ใส่ชุดครุยครั้งแรก แฮร์รี่พอตเตอร์มากๆทุกคน
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ
อยู่กับ
เราเรียนจบกันแล้วค่ะ จบแล้วแบบเบา
ยัง ยัง
ขิงดูดิดูชุดเราดิอยู่หน้าแข้งนะดูเห็นไหมอยู่ตรงเข่า
แต่สีนี้ไม่ใช่สีจริงนะอันนี้สีจริง
สีนี้นะคะทุกคน
สีเงิน
มึงสีนี้
สีเงิน metallic ของเราว่าแต่ของปลอมนั้นไม่ใช่ของปลอมของของอันเก่าอันเก่าอันเก่า
ของปลอม อันเก่าจะต้องเป็นสีตกนิดนึงนะคะ
เฮ้ยแต่ว่า ก็เรา
ไม่แต่ว่ากูชอบอันนี้มากกว่า
เรา ชอบไหมว่าแต่ว่าเรารอดสีนี้หมดเลยนะไม่มีใครแล่นะ
อืม ยัน
ทริคชุดครุยนวัดนะคือมันตรงนี้มันจะมีกระเป๋า
อืม
กระเป๋า เขาแบบมศวเมื่อก่อนมีความเชื่อว่าแบบในวันจบของรุ่นพี่ถ้าเกิดน้องเอาเงินใส่ในนี้ได้โดยที่รุ่นพี่ไม่รู้อะ โดยที่รุ่นพี่ไม่รู้อะอันเนี้ย เด็กรุ่นใหม่จะทำให้จบง่ายอี เออพอใส่เขาจะหายปั๊บปั๊บปั๊บแล้วก็ถอดครับ ซึ่งเขาก็จะให้เราจดชื่อไฟล์ไว้ว่าโอเค จะเอาไฟล์นี้ไฟล์นี้ไฟล์นี้นะเขาก็จะให้เราดูไว้ครับว่าโอเค อยากได้รูปไหนเราก็จะแต่งยังไง ให้เขียนบีไว้เลยครับแล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะรอรับไฟล์ ซึ่งเรารอประมาณสองอาทิตย์กว่าจะได้ไฟล์ ซึ่งจะได้ไฟล์เป็นยังไงไปดูเลยฮะ
แนะนำเลยทุกคนถ้าใครจะมาถ่ายภาพแบบ รับปริญญาอะไรเงี้ย คือ Photo City แต่เราใส่ลิงก์ไว้ให้ดีมากเพราะมีชุดครุยให้เราแต่ชุดครุยเขาจะไปแต่งเพิ่ม นี่มีชุดครุยให้แล้วก็ มีแต่งหน้าให้ด้วยพี่เขาใจดีมากแนะนำเลย
นี่ทุกคนเราก็ได้รูปมาจากมือขิงแล้ว โดยที่มันเป็นแพ็กเกจของทางร้านนะ ราคา สามร้อยห้าสิบ บาท เราจะได้แบบบอกก่อนไม่ได้สปอนเซอร์ คือเราอยากให้ฟังเฉยๆเราเห็นแบบร้านนี้รีวิวใน Lemon แปด ดีมากก็เลยไปมา ก็คือเขาจะให้เป็นไฟล์ดิจิตอลบวกรูปใหญ่แบบนี้ แล้วก็มีรูปเล็กๆแบบนี้ประมาณโหลหนึ่งเอ้ยครึ่งโหลมั้งประมาณนี้ นี่เหมือนจริงไหม ไม่เหมือน <laughs> อันนี้ใครอะหน้าใสเนี่ย <laughs> ซึ่งหลังจากที่เราได้รูปมาแล้วเนี่ยคือต้องบอกก่อนเป้าหมายของที่เด็กปีสี่ต้องทำอย่างเงี้ยก็คือทำสิ่งที่เรียกว่าขึ้นทะเบียนจบ ตอนนี้คือตื่นเต้นมาก เพราะว่ามันคือใบที่รวมข้อมูลเราทุกอย่าง คาดว่าเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง รอคำนี้มาตลอดเลย นี่ เราคาดว่าเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง ปีสี่ไม่เกิดอะไรขึ้นก่อนมันก็น่าจะผิดแผนหรอก หวังว่าทุกคนจะ enjoy กับคลิปแบบนี้แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้า หวังว่าจะคลิปนี้จะช่วยเพื่อนๆหลายๆคนได้ในกับใครที่อยากจะถ่ายรูปจบ ก็คือร้านนี้ก็เป็นอีกหนึ่งร้านที่เป็น choice ที่ทุกคนได้เลือกครับ ใครที่ชอบคลิปแบบนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ อ๋อ เราลืมบอกค่าใช้จ่าย ค่าใช้จ่ายของการถ่ายรูปอะอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ บาทนะถ้าเป็นผู้ชายแบบผมดำเราก็จะได้รูปใหญ่มารูปนึง รูปเล็กมาเป็นครึ่งโหล ส่วนถ้าเกิดเป็นผู้หญิงที่ผมไม่ยาวหรือว่าผมไม่ดำจะเพิ่ม ห้าสิบ บาทครับ